ช่วงทำอะไรทำจริง สนับสนุนโดยรองเท้านักเรียนนันยาง
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปพบกับผู้โชคดีคนที่ 7 ที่ส่ง SMS นะครับมาร่วมสนุกกับรองเท้านักเรียนนันยางนะฮะและผู้โชคดีของเราวันนี้ครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับผมและนี่คือโฉมหน้าผู้โชคดีคนที่ 7 นะครับก่อนอื่นขอดูหลักฐานก่อนเลยครับถือว่าครบถ้วนนะครับทำไมถึงชอบใส่รองเท้านักเรียนนันยางฮะ
ใส่นันยางมาตั้งแต่สมัยเรียนเจ้าเขาใส่ออกวิ่งกำลังกายทุกวัน
เอาละครับอย่างนั้นเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าพี่จอยเนี่ยจะได้ gadget สุดฮิปอะไรไปนะฮะในเกมนันยางซันโวนั่นเองนะครับโดยกติกาของพี่จอยนะฮะให้พี่จอยเตะลูกบอลให้เข้าช่องใดช่องหนึ่งนะครับเตะเข้าช่องไหนนะครับก็รับรางวัลตามแผ่นป้ายที่อยู่ด้านหลังไปเลยนะฮะพร้อมแล้วก็ลุยเลยครับ นะครับ LCD TV นะครับ 32 นิ้วนะครับ มูลค่า 14,990 บาท พร้อมกับรองเท้านันยางรุ่นใหม่นะฮะ รุ่นนันยางไลท์นั่นเองนะครับยินดีด้วยครับ
ดีใจขนาดเลยเจ้าที่นันยางเพิ่นมาแจกจริงถึงที่นี่เลยเจ้า
อยากโชคดีแบบนี้นะครับ อย่าลืมซื้อนันยางนะฮะ แล้วพิมพ์ NY นะครับ เว้นวรรคตามด้วยรหัส 8 หลักที่อยู่บนคูปองในกล่องรองเท้านะครับ แล้วพิมพ์ชื่อจังหวัดที่คุณอยู่นะครับ แล้วก็ส่ง SMS มานะครับ ที่เบอร์ 4504333 นะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เข้าไปที่นี่เลยครับ Facebook นะฮะ แล้ว search หาคำว่านันยางนะครับ รีบๆส่งเข้ามาเยอะๆนะครับ เพราะว่านันยางเนี่ยทำอะไรทำจริง แจกจริงทุกสัปดาห์ครับ